สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เที่ยงวันทันข่าวนะคะเที่ยงนี้อยู่กับเราสองคนค่ะคุณธนัญญาและดิฉันปาจารีค่ะ
ติดตามรับชมผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ด้วยนะคะแฟนเพจ Facebook TV5 HD ออนไลน์ อากาศหนาวเย็นแบบนี้นะคะกองทัพห่วงใยพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยหนาวค่ะนำผ้าห่มกันหนาวนำเครื่องนุ่งห่มไปมอบให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกล พลตรีหม่อมหลวงประวีจักรพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยเป็นประธานในพิธีมอบผ้าห่มกันหนาวกองบัญชาการกองทัพไทยให้กับประชาชนผู้สูงอายุและผู้ที่ขาดแคลนที่กำลังประสบภัยหนาวในพื้นที่ตำบลห้วยบ่อซืนอำเภอปากชมจังหวัดเลยเพื่อบรรเทาความทุกข์และความเดือดร้อนของประชาชน เนื่องจากว่าในพื้นที่มีสภาพอากาศที่หนาวเย็น โดยมีพันเอกอาทิตย์แก้วดวงใหญ่ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 พร้อมด้วยผู้นำชุมชนผู้นำท้องที่ท้องถิ่นร่วมมอบผ้าห่มให้กับพี่น้องประชาชน ทั้งนี้หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกที่ทุกเวลาและทุกโอกาสค่ะ เราพักก่อนครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้าตามข่าวกันต่อค่ะ